ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกับผม KakaTk arms Thai นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับการรีวิวนะครับ รีวิวของชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นของที่ ผมเคยพูดทิ้งค้างไว้ในคลิปรีวิวเสื้อนะครับจะติดบ่า วิธีการติดยศสนามของทหารเยอรมันตอนออกเนาะ ก็อันนั้นผมติดค้างไว้นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้มาทำรีวิวแล้ว เพราะว่าจริงๆมันมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะตัด แต่น่าจะยังลงไม่ลงตอนนี้เพราะว่ามันยาวนะยาว คลิปมันยาวกว่าคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวสั้นๆไม่เกินสิบนาทีนะครับ โอเค เราก็จะมาพูดถึงหมวกใบนี้ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ นั่นก็คือ เอ็ม ห้าสิบหก นะครับ เอ็ม ห้าสิบหก stahlhelm แต่อันนี้จะเป็น เอ็ม ห้าสิบหก รุ่นที่สาม ซึ่ง ตระกูล เอ็ม ห้าสิบหก มันจะมีอยู่สามรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง แล้วก็รุ่นที่สาม ซึ่ง ผมก็ได้ยินมาอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจในข้อมูลแต่ที่แน่ๆเป็นรุ่นที่สามเป็น เอ็ม ห้าสิบหก ทับเจ็ดสิบหก ขีดเจ็ดสิบหก อีกทีนะ เออ นะครับ ก็ เอ่อประวัติโดยคร่าวๆ โดยสังเขปของมันก็คือเป็นหมวก โดยหมวกรุ่นนี้เนี่ย prototype prototype ของมันจริงๆเนี่ย มันถูกผลิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ มันเป็นหมวกที่เอ่อทางลุฟวาฟหรือกองทัพอากาศเยอรมันเนี่ย เขาตั้งใจจะมาพัฒนาแล้วก็มาทดแทน หมวกตระกูล เอ็ม สามสิบห้า เอ็ม สี่สิบ ซึ่งเป็นหมวกหลักๆของกองทัพเยอรมันในช่วงตอนนั้นนะฮะ ก็ว่าจะมาทดแทนแล้วก็มีการวิจัยอะไรของเขาแล้ว แต่ทีนี้เหมือนแบบมีคนไม่ปลื้ม เอ่อ แบบแบบ เหมือนแบบมันไม่ต้องตา มันไม่เข้าตากรรมการ ก็เลยแบบ ก็คือไม่เข้าตาคนคนระดับสูงฮะ ก็เลยแบบไม่ได้เข้าประจำการอย่างจริงๆจังๆนะก็คือไม่ได้เข้าประจำการ ก็เลยแบบโครงการนี้ก็พับไปนะครับ แต่ถ้าว่าโครงการนี้กลับมารื้อฟื้นอีกครั้งในช่วง ยุคที่กองกำลังกองกำลัง เยอรมันตอนออกนะครับ พวก เอ็น วี เอ ดี ดี อาร์ ก่อตั้งมานะครับ ก็ นั่นแหละเป็นช่วงที่แบบเออหมวกรุ่นนี้กลับมาพิจารณาและกลับมาเข้ากองทัพใหม่อีกครั้งนะครับ โดยที่ เดี๋ยวผมจะเอาโดยที่มันจะมีรุ่นแรก รุ่นที่สองแล้วก็รุ่นที่สามนะครับ อย่างที่ผมพูดไปที่เข้าประจำการหลักๆนะฮะ โดยที่ภายนอกเรามาดูที่ภายนอกกันก่อนนะ ภายนอกเราก็จะพบว่ามันมีลักษณะความมนๆกว่า มันจะมีความมนกว่าหมวก เอ็ม สามสิบห้า หรือตระกูล เอ็ม สี่สิบ นะครับ แล้วก็ปีกหมวกก็มีการทำขอบออกมาที่ ออกมานะครับ มีทำขอบออกมาเป็นการปั๊มนะ ปั๊มขึ้นหมวกหมวกทั้งใบเนี่ยเป็นการปั๊มนะครับ ปั๊มขึ้นรูปใช้เครื่องปั๊มปั๊มนะครับ ผม เคยไปดูวิธีการผลิตใน YouTube ก็มีนะครับ เป็นแบบฟุตเทจเก็บมานะ เออ ผมก็เคยเห็นมานะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนภายในอ่าเรามาดูภายในดีกว่านะครับ ลืมพูดไปนะครับ หมวกอันนี้เป็นหมวกรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็คือรุ่น Gen สาม ไม่ใช่ Gen สามดิ เป็นรุ่นที่สามนะครับ เออโดยรุ่นที่สามเนี่ยก็เป็นรุ่นที่แบบรุ่นสุดท้ายแล้วอะแบบ หลังจากนั้นคือแบบมันมันคือตอนนั้นเยอรมันก็รวมชาติกันแล้วนะครับ ก็ พอรวมชาติปุ๊บกองทัพเยอรมันตอนออกถูกยุบนะครับ แล้วก็พวกทหารเยอรมันตอนออกก็ต้องเข้ามาในเอ่อตัวเอ่อเยอรมันตอนตกนะครับ ซึ่งก็มีการปรับปรุงโครงสร้างเยอรมันตอนออกเอาอาวุธเก่าเลอะโละโละเอ่อระบบอาวุธแบบโซเวียตทิ้งนะครับ มาใช้แบบระบบระบบตะวันตกแบบบูเดเวร์ซึ่งก็ทำให้หมวกตระกูลนี้ก็เลิกใช้งานไปเพราะว่าตอนนั้น เอ่อ บูเดแวร์เขาใช้หมวกตระกูล เอ็ม หนึ่ง ซึ่งมันจะเป็น เอ็ม หนึ่ง รุ่นย่อยซึ่งชื่อว่า M อะไรวะ M เอ็ม หกสิบห้า เออ น่าจะ เอ็ม หกสิบห้า หรืออะไร M M สักอย่างเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้นะครับ ประมาณรุ่นนั้นแหละ จริงๆมันมีหลายรุ่นย่อยของเยอรมันตอนออก เอ้ย ตะวันตกอีกนะ แต่แบบ เออ ประมาณนั้นอะเออ เพราะว่า คือเยอรมันตอนตกเขานิยมของตะวันตก เออ แต่ถ้าว่าหมวกรุ่นนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกใช้กันทีเดียวนะครับ ก็ยังมีใช้งานอยู่นะครับยังมี footage พวก เอ่อ ผมเคยไปเจอ footage เอ่อ อย่างเช่นตำรวจอียิปต์ในช่วงปราบ เอ่อ ช่วง เอ่อ ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด อะ ช่วงนั้นอะครับ เคยเจออยู่นะฮะ แล้วก็บ้านเรา บ้านพี่ใกล้เคียงเรา ใกล้ ใกล้เคียงที่ใช้ก็คือ เอ่อ เวียดนามนะครับ เวียดนามเหนือนะฮะ ใช้ในช่วง เอ่อ สงครามเวียดนามก็ตอนนั้นคือใช้ในหน่วย มันมีภาพถ่ายของหน่วยป้องพัด ป้องกันภัยทางอากาศของเวียดนามนะครับ ซึ่งก็ เป็นหลักฐานยืนยันว่า เออ เวียดนามแม่งมีใช้ <laughs> นะครับ ก็ออกนอกเรื่องไปไกลนะครับ อ่า เอาความไปไกลเลย เรามาพูดถึงภายในกันนะครับ ก็จะมีโฟมกันกระแทกนะครับ สองจุดนะครับ เป็นโฟม นะครับ คล้ายๆฟองน้ำ อ่า ฟองน้ำล้างจานเลย <laughs> นะครับ แล้วก็มีหนังนะครับ หนังบุภายใน แล้วก็มีตัวอันนี้เป็นรองเป็นพลาสติกนะ พลาสติก หนังก็เป็นหนังค่อนข้างจะ ก็ ก็ดี ดีนะครับ แต่สภาพที่ผมได้มาใบนี้ก็ มือสองละ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ ภายในก็ครบนะครับ มีเชือกร้อยปรับได้นะครับ ปรับระดับระดับความนั้นได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ปรับให้มันเดิมๆอย่างนี้นี่แหละ แล้วก็จริงๆมันจะมี marking อยู่ข้างในนะครับ แต่ผมถ่ายให้ดูไม่ได้ อ่า นี่ไง marking อยู่ตรงนี้นะครับ มีเลขสาม สาม สาม แล้วก็จะมีบริษัทผลิต แหล่งผลิต มันจะปั๊มไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่เห็นหรอกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเสริมของหมวกใบนี้เนี่ย สามารถที่จะ เอ่อ ใส่ผ้า ใส่ตาข่าย ใส่ตาข่ายได้ ตาข่ายไว้เสียบพวกใบไม้ พวกหญ้าอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ สามารถใส่ผ้าคลุมได้ ผ้าคลุมก็มีของมันเหมือนกัน เดี๋ยวพวกนี้ อินเสิร์ต รูปให้ดูนะครับ ก็สำหรับการรีวิว ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ แต่สำหรับข้อมูลก็ผมก็ต้องบอกว่า ข้อมูลพวกนี้ผมฟังฟังมาจาก แหล่งที่หลายๆแหล่งรวมกันนะครับ แล้วสรุปมาแต่ท่านผู้ชมที่อยากจะรู้หรือว่าอยากจะแบบหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ ก็ลองหาได้นะครับ อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า ประวัติศาสตร์มันก็ไม่ได้แบบ หรือว่าเรื่องราวที่ผมเล่าให้ไป มันก็ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วล่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ KakaTk arms Thai ก็ขอจบการรีวิวหมวก M ห้าสิบหก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ